สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกนกสิริ คงศาตรา อยู่ชั้นม สองทับสอง วันนี้จะมาร้องเพลง อยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจ เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบแต่กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง ก็เพิ่งรู้ใจมันไม่แข็งแรง บางทีมันก็หวั่นไหว แอบเพ้อไปนิดก็รักเธอทั้งใจ ก็ได้แต่เลยตามเลย มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบแต่กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบแต่กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบแต่กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง ขอบคุณค่ะ